สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi พระบ้านสวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับ จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆนะครับท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับหลังจากเมื่อวานไปเช่าพระมากลับไม่ทันนะครับต้องขออภัยนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากกันนะครับผมฝากคอมเมนต์ทักทายมารับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่ๆไม่เช่าก็ไม่มาไม่เป็นไรนะครับมาร่วมศึกษาพูดคุยทักทายไปด้วยกันนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มชมองค์แรกอันนี้ก็เป็นพระสุดยอดพิธีใหญ่นะครับนี่หลวงพ่อจงปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสวงหลวงพ่อแพรนะครับเป็นพระกำแพงแก้วพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนี่วัดบ้านกล้วยนะครับผมปี สองพัน ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่ นะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุม มีทางก็สอบถามกันมานะครับมาแบบเลื่อมกรอบเก่าๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมสภาพก็เครื่องพลาสติกเดิมๆมีลานตรงล่างๆนิดนึงนะครับพี่ๆแต่ว่าก็คือไม่น่าเกลียดนะพี่ๆก็คือลานแบบว่าไม่ได้หักนะครับผมเดี๋ยวส่องเนื้อให้ดูนะเนื้อเนื้อหานี่แบบโอ้โหสุดยอดจริงนะพี่ๆดูง่ายมากๆนะครับผิวพรรณวันนะก็คือแบบ หิงหิงบ้านๆเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับเอาแค่ห้าร้อยพอพี่เบาๆเลยนะครับองค์ต่อไปเป็นพระกุนะครับ อ่านี่เป็นพระลบนะพี่ๆพระลบทางเหนือทางลำพูนพวกอะไรทางนู้นนะพี่ๆนี่นี่น่ารักมากๆเนื้อองค์นี้นี่คือแบบโอ้โหจัดจ้านมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับเดี๋ยวส่องเนื้อให้ดูหน่อยนะครับพี่ๆนี่เนื้อแบบเป็นพระลบเนื้อดินนะพี่ๆนี่เนื้อแบบโหจัดจ้าน นี่จัดจ้านมากๆเลยนะพี่ๆถือว่าน่าใช้มากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับมาแบบบ้านๆเก่าเก็บเลยนะครับองค์ต่อไปนี่โหมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะครับ เป็นลูกอมหลวงพ่อสงวนนะพี่นี่อันนี้ยุคแรกเลยนะอันนี้สังเกตนะครับพี่ๆอยู่ในกรอบพลาสติก อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับพยายามซูมให้ชัดๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับอยู่ในกรอบเก่าแบบบ้านๆเลยนะครับผม นี่เลื่อมวินเทจแบบหลายสิบปีนะครับเป็นน่าจะเป็นลูกอมหลวงพ่อสงวนนะพี่ๆเห็นเจ้าของเขาบอกมานะครับผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ผมก็ดูว่าใช่นะครับพวกเม็ดมวลสารเนื้อขาวอย่างเงี้ยนะครับลูกอมลูกเล็กนะครับผมเลื่อมกรอบเก่ากึกเลยนะพี่ๆองค์ต่อไปเป็นพระรอดเก่านะครับผม อันนี้เป็นพระรอดเก่าไม่ทราบที่เป็นเนื้อสีดำนะพี่อยู่ในกรอบโบราณเก่ามากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับเนื้อแบบโอ้โหเนื้อเก่าจริงนะพี่ๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับเนื้อคือแบบบึกเลยนะครับนี่เป็นพระรอด เก่าโบราณนะครับเนื้อออกดำๆนะพี่ๆนี่เอาเป็นว่าท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่ยินดีแบ่งปันนะครับเนื้อจัดจ้านมากๆองค์ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะพี่ๆนี่เหรียญหลวงปู่ทวดเสมาทำพิมพ์แบบรุ่นแรกนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อทิมและเขียนว่าเลขและมีเลขสองนะพี่ๆนี่เลขสองอยู่ข้างล่างนะครับผมท่านใดน่าจะเป็นรุ่นร้อยปีนะพี่ๆรุ่นพวกร้อยปีพวกอะไรนะครับผมเอาว่าท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับผิวสวยมากๆเลยนะครับผม นี่ท่านใดชอบก็หลักร้อยเบาๆนะครับผมนี่ม่วงสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆห่วงเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงพระราชินีอันนี้หายากมากๆปีศูนย์สามเป็นเนื้อเงินกระไหลทองนะพี่ๆเป็นในหลวงพระราชินีเสด็จประพาสยุโรปนะพี่ๆนี่อันนี้หายากมากๆนะครับในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐทวีปยุโรปสองห้าศูนย์สามนะครับเป็นเนื้อเงินกระไหลทองเนี่ยโห อันนี้แชมป์จริงเลยนะพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่หายากมากๆนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ยุคแรกนะครับผมนี่หนักอึกเลยนะพี่เนื้อเงินแท้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหรียญเล่นนะครับผมเหรียญเล่นมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับมีแพ้แถบด้วยนะพี่ๆอันนี้ผมลืมหยิบถ่ายมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเก่านะพี่ๆกระไหลทองเก่าๆเลยนะครับนี่เป็นพระครูนอเฮ้ยพระครูพรหมวิวิริยคุณนะครับมาเป็นเหรียญกระไหลทองเก่าๆเลยนะพี่น่าจะเป็นพระสายทางพวกปลาจีนสระแก้วนะครับมีมาสองเหรียญนะพี่ๆนี่เอาเหรียญละห้าร้อย ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเหรียญสวยกระไหลทองเปียกเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญเก่านะพี่กระไหลทองแห้งๆเลยนะครับองค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแหวนนะพี่ๆนี่บางคนบางท่านก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อจงบางท่านก็บอกเป็นหลวงปู่หน่ายนะครับนี่เป็นแหวนอันนี้เอาไม่แพงนะพี่เอาวงละสามร้อยนะครับนี่แล้วก็มีแหวนหลวงพ่อกวยแหวนนางกวักเดี๋ยวสักครู่นะครับหลุดโฟกัสนิดนึงนะครับผม นี่เป็นแหวนนางกวักหลวงพ่อกวยก็เอาแค่สามร้อยพอนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สภาพก็เดิมๆท้องวงเดิมๆเต็มๆนะครับนชาลิติแล้วก็วันนี้ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับพี่ๆเป็นสีพึ่งมหาเสน่ห์นะครับหลังเลขหนึ่งหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆนี่เอาแค่สี่ร้อยพอนะครับท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับผมองค์ต่อไปอันนี้จะเป็นทางสระบุรีอันนี้รูปหล่อเล่นเลยนะพี่รูปหล่อหลวงปู่พวงรุ่นแรกนะครับนี่ วัดสหกรณ์รังสรรค์วิหารแดงสระบุรีเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับนี่หายากมากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับรูปหล่อหลวงปู่พวงนะครับผมสภาพสวยเป็นหล่อโบราณนะครับผมหล่อโบราณฉีดนี่ดูง่ายมากๆนะครับผม ท่านใดรู้จักมีมุมมีทางอันนี้ก็เป็นรูปหล่อที่ นิยมนะพี่รูปหล่อที่เล่นเลยนะพี่ๆนี่สภาพสวยจมูกโด่งนะครับพระไม่ได้ใช้นะพี่ๆอยู่ในกล่องคากล่องนะครับผมเนี่ยพระสวยคากล่องเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับมีพร้อมกล่องนะครับผมอันนี้ก็ ยินดีแบ่งปันนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนนะปีหกสิบนะพี่ๆนี่เป็นหลวงปู่เป็นเหรียญหนุนดวงมหาราชพุทธพิเศษกณวัดบ้านจานนะครับปีหกสิบนะพี่ๆนี่อันนี้ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับราคาเบาๆนะครับผมนี่ราคาเบาๆสภาพสวยๆเป็นเหรียญหล่อนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนี่หลวงพ่อคูณเนื้อเงินแท้หลังเตารีดนะครับผมนี่สวยเดิมๆเป็นรุ่นคูณพันล้านเสาห้าปีสามเจ็ดนะพี่ๆนี่เอาไม่แพงนะพี่ขอห้าร้อยเป็นเนื้อเงินแท้แล้วก็หลวงพ่อจวนอันนี้หายากออกที่วัดฝางจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นเป็นพิธีสวดพายัพนะพี่ๆองค์นี้ถือว่าเป็นสุดยอดพิธีใหญ่นะพี่ๆนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีแต่ออกวัดฝางชัยนาทปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับสวดพายักษ์นะครับพี่ๆนี่ถือว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธพิเศษที่ยิ่งใหญ่และรุ่นนี้นะพี่ๆสวยงามจริงๆนะครับนี่แกะบล็อกได้สวยมากๆเป็นหลวงพ่อจวนครึ่งครึ่งองค์หน้าตรงนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับผิวประหลอด สวยๆเลยนะครับผมเดิมๆตัวตัดดูง่ายสุดๆนะครับองค์ต่อไปนะพี่ๆก็จะเป็น อันนี้จะเป็นพระลือนะพี่ๆนี่พระลือหลวงปู่แหวนนะพี่ๆอันนี้หายากมากๆอันนี้เนื้อออกโซนขาวๆนวลๆอย่างนี้นะพระสวยแชมป์เลยนะครับอันนี้อันนี้เป็นที่ได้รับความนิยมนะครับแชมป์ๆแบบนี้นะครับผมพระลือหลวงปู่แหวน ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนมาพี่นี่สวยซองเดิมๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนเตารีดอย่างนี้เลยนะพี่ๆนี่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็พระสังกัจจายนะครับเอาแค่ห้าร้อยพอนะนี่หมดนี่เอาห้าร้อยพอนะครับท่านใดชอบซองเดิมๆจากวัดนะครับแล้วก็ได้พระชัยหลังช้างมานะครับพี่ๆนี่พระชัยหลังช้างซองเดิมเหรียญละสองร้อยห้าสิบหลังพปลนิยมนะครับมีมาสี่เหรียญนะพี่ๆคัดแชมป์เลยนะพี่ๆนี่บ้านๆเลยนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นโอ้โหและเกจิอีกมากมายนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะสองร้อยห้าสิบนี่ถูกมากๆเลยนะพี่ๆเก็บได้นะครับกับสุดยอดพิธีใหญ่นะครับและอันนี้ได้มานะครับพี่ๆนี่ เป็นเสื้อยันนะเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะพี่ๆอันนี้ก็เป็นเสื้อยันโอ้โหอันนี้ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะครับนี่สภาพเก่าเก็บเลยนะพี่ๆนี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อจาดสภาพสมบูรณ์เลยนะเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆเดี๋ยวพยายามพยายามลงให้ดูได้ไหมเนี่ยนี่เป็นเสื้อยันเก่าๆเลยนะครับเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับพี่ๆเก่าจริงอ่าเสื้อนี่สงครามยุคสงครามโลกเลยนะพี่ๆพวกอินโดจีนพวกอะไรเลยนะนี่ความเก่านะครับนี่เป็นเสื้อยันสภาพสมบูรณ์นะพี่ๆเก่ากึกเลยนะครับผมเอาเป็นว่าท่านใดมีมุมมีทางนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อจาดนะครับพี่ๆดูจากลายยันนะครับแล้วก็เจ้าของบอกมานะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะพี่ๆเสื้อยันสภาพสมบูรณ์น่าเก็บมากๆถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมก็ว่าได้นะครับพี่ๆถือว่าน่าเก็บมากๆยังไงก็นะครับ ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆฝากคอมเมนต์ทักทายแล้วก็มารับชมเป็นกำลังใจนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอจบ อี พี นี้เป็นเท่านี้สวัสดีครับ